สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ ผมอยากจะนำเรียนกับพี่น้องด้วยความเคารพจริงๆนะฮะต้องขอขอบคุณขอแสดงความยินดีกับคุณดานะฮะและก็ สุวิทย์ พรรคพวกกันที่แม่นะเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับต้องไม่ต้องขอบคุณผมนะฮะสุวิทย์ไม่ต้องขอบคุณผมนะฮะพี่ดา นะครับที่ผลผลิตท่านได้เยอะเนี่ยต้องขอบคุณนายกปูแล้วกันนะครับยกความดีความชอบให้กับ คุณปูที่ช่วยเหลือเกษตรกรใช้ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนและก็สินค้าของพีทีวีดีจริงๆใช้ได้กับทุกพืช ท่านที่เคารพครับด้วยความเคารพจริงๆ ผมเนี่ย บอกนะไม่ได้มีอะไร ที่จะมาต่อล้อต่อเถียงจะมาต่อแยกับท่านผู้นำประเทศคุณประยุทธ์ จริงๆไม่มีจริงๆไม่ได้โกรธเคืองกันมาแต่ก่อนเก่าถึงจะเคยมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่บ้าง ที่แล้วมา ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับไม่ได้มีติดข้องหมองใจไม่ว่าเป็นอนุพงษ์เผ่าจินดาซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่นิด้านะครับแต่ลุงป้อมนี่ไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะครับไม่ไม่โดยส่วนตัวก็ไม่ได้คุ้นเคยกัน แต่ด้วยความเคารพจริงๆ ผม เมื่อวานได้ไปพูดไปเรื่องโง่บ้าเซ่อเนี่ย หลายคนจะเป็นจะตายขึ้นมาให้ได้โดยเฉพาะพวกริ้วล้อนะครับตัวเล็กตัวน้อยอ้ายอีตั้งหลายอือหือ อือหือหายใจทางผิวหนังจริงๆพวกท่านทั้งหลายครับ เลิกทันทีได้ไหม คุณรู้ไหมที่ผมพูดถึงภาษาสุภาพมากนะยกคำพูดว่าหายใจทางผิวหนังเนี่ยถ้าเป็นปิยบุตรเนี่ย อาจารย์ปิยบุตรท่านก็บอกว่าเป็นปรสิตมันไม่เห็นภาพ ถ้าเห็นภาพก็รู้จักว่าเป็น สัตว์เซลล์เดียวชนิดหนึ่งแต่ผมพูดว่าไอ้พวกหายใจได้ทางผิวหนังเนี่ย สาหัสนะครับ ไม่เข้าใจความอีกเหรอ หนอนส้วมอ่ะ <laughs> เอากันง่ายๆเงี้ยหนอนส้วม มันต้องใช้ไม้เขี่ยอุจจาระไม้เขี่ยขี้เนี่ยแหละครับไปเขี่ย ไม่รู้จักใจความไม่รู้จัก อะไรเลยนะครับถูลู่ถูกังหายกันไปในหมดแล้วครับเวลานี้ประชาชนเดือดร้อนแสนลำบากโอ้โหแสนเข็ญ นะครับ พวกคุณไปหลบหน้าอยู่ที่ไหน ถามถึงหน้ากากอือหือประชาชนจะเป็นจะตายประชาชนใช้หน้ากากแผ่นหนึ่งสามบาทสองบาทผู้นำประเทศโอ้โหอย่างดีหน้ากากสวยงามมีซี่เครื่องฟอกอากาศในตัว เอามาแจกชาวบ้านบ้างสิครับ เอามาให้ชาวบ้านบ้างสิครับนั่นมันเงินของประชาชนทั้งนั้นนะที่ใส่ที่ท่านสวมใส่กันอยู่นะ โอ้ กระทรวงอุตสาหกรรมแจกไปถึงบ้านได้สองแผ่นสามแผ่นแผ่นละสี่บาท เห็นบริษัทลูกพี่คุณเจ้าสัวใหญ่ ผลิตหน้ากากเป็นล้านชิ้นไม่ใช่เลยตั้งโรงงานเป็นร้อยล้านบาท ถึงไหนอ่ะอ๋อ ผลิตไอ้พวกคุณใช้กันเองอย่างนั้นเหรอมันเห็นชัด ชัดเจนมาก นะครับผู้นำ ประเทศโอ้โหใช้หน้ากากดีนะครับที่ไม่ใช่ใช้เครื่องแบบเป็นหมื่น คลุมหัวไปเลยอย่างเงี้ย หน้ากากท่านมันเห็นชัดถึงความต่ำ ต่ำชั้นกันต่างชั้นกันประชาชนส่วนหนึ่งใช้ ผ้าเน่าๆฮะกระดาษขาดขาด อ่าเป็นอย่างเงี้ย คิดอะไรไม่ออกก็นู่นโยนไปที่เด็กด้วยโอ้โหต่อไปนี้โรงเรียนถ้าเด็กจะมาเรียนหนังสือเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากสีนั้นสีเนอะบ้า บ้าโง่โง่จริงๆไม่มีอะไรคิดแล้วเลย เออโธ่ น่าสมเพชจริงๆ ไอ้ทีอย่างเงี้ย ไม่หือไม่เฮือกันละ เทพเจ้าองค์ใหม่อยู่ไหนแล้วล่ะครับ ที่ปลุกระดมกันมานี่แหละผลพวงของท่าน ท่านครับ เห็นไหมสาวกกราบไหว้กัน เห็นชัดๆท่านกำนันครับ จุติมาเกิดใหม่แล้วใช่ไหมครับเวลานี้ให้ เดินให้คนกราบไหว้ ไปไหนแล้วครับเวลานี้ประชาชนเดือดร้อน หายหน้าหายตาไปไหนแล้วครับ เงียบกันเป่าซากันเลย ไปอยู่ตรงไหนแล้วครับ มาแสดงความรับผิดชอบหน่อยสิ มาให้ประชาชนเห็นหน้าหน่อยสิ ไม่ใช่เฉพาะเดือดร้อนเฉพาะผู้รักประชาธิปไตยนะ ไอ้พวกเผด็จการไอ้พวกริ้วรอยพวก เห็บหมาไอ้พวก เนี่ยหายใจทางผิวหนังมันก็เดือดร้อน โอ้โหไปไหนประชาชนกราบไหว้แทบเท้าถึง ยังกว่าพระพุทธเจ้า ยังกว่าพระสงฆ์องค์เจ้ายังกว่า เนี่ยแหละครับ สิ่งละอันพันละน้อยที่ผมนำให้ท่านเห็นได้ได้รู้ได้ประจักษ์เนี่ย มันงมงาย โอ้โห คุณสุเทพครับ จุติเกิดใหม่แล้วใช่ไหมครับเวลานี้ให้คนมากราบไหว้กันอยู่อยู่ไหน หายหัวไปไหน รู้ไหมประชาชนระทมลำบาก ลูกน้องสั้นสาวกท่านก็ลำบาก ลำบากเลือดตากระเด็น ท่านมีความสุขนักเหรอที่ให้ท่านให้ประชาชนให้สาวกของท่านน่ะกราบไหว้ เอาอย่างงี้จะเหรอ ไม่รู้สึกรู้สากันเลยเหรอไอ้คนกราบก็เหลือเกินแม่มัน มันยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจโอ้โห สุเทพถือศีลเนี่ย มากกว่าพระพุทธเจ้ามากกว่าพระอรหันต์อย่างนั้นเหรอ พระสงฆ์องค์เจ้าถือศีล สองร้อยกว่าข้อนี่แสดงว่าไอ้คำนั้นเนี่ยโหมันต้องถือศีลห้าร้อยข้ออย่างนั้นเหรอเป็นโจรห้าร้อยอ่ะเอาอย่างนั้นเลยล่ะมันกราบไหว้อย่างสนิทใจ ไม่ลูบหัวด้วยล่ะคุณกำนัน ประชาชนก็เดือดร้อนไอ้คนที่กราบไหว้ก็เดือดร้อนนั่นน่ะ รู้สึกรู้สากันบ้างสิ อะไรกันนักกันหนาเวลานี้โอ้โห ผลพวงของพวกคุณทั้งนั้นอ่ะ แล้วยังมาบอกว่าอยากเกลียดประเทศไม่ใช่เขาเกลียดพวกคุณ เกลียดคุณนั่นแหละคำนั้น แต่พูดกันตรงๆก็เกลียดมึงนั่นแหละ เอายังไงอ่ะ อาโธ เห็นไหมล่ะครับพี่น้องครับวันนี้เป็นที่ประจักษ์และก็บ่งบอกชัดเจน ว่ายี่สิบปีที่คุณวางไว้เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเป็นยังไง เฮ้ เป็นยังไงอ่ะ ไม่ทันข้ามปีไม่ทันถึงขวบปี เจ๊งนะ บอกแล้วไงว่าเขาไปคิดแทนได้ยังมึงเป็นใครเนี่ย ฮะ พระเจ้าองค์ใหม่เป็นใคร รู้ล่วงหน้าหรือประเทศเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านยังยังยังไม่เคยบอกเลยว่าต่อไปนี้นะ โลกจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างท่านไม่เคยตรัส โอ้โหแต่คุณบอกว่าล่วงหน้ายี่สิบปีจะต้องพัฒนาการเรื่องนี้เห็นไหมโควิดมาหายเก่ง เขียนกรอบไว้ต่อไปรัฐบาลไหนมาจากไหนก็แล้วแต่ จะต้องปฏิบัติตามกรอบยี่สิบปียี่สิบปีเป็นยังไงคุณเป็นยังไง มึง มึงโง่ว่ะจริงๆถามจริงบ้าว่ะโง่ หรือว่ามึงไม่มีไม่มีที่จะไป ถามจริงๆโง่ไม่มีหรือว่าไม่มีที่จะไปเนี่ยถามจริงๆโอ้โห อะไรกันนักหนาวางกรอบไว้เห็นไหม เสียงบประมาณเปล่าๆเสียเงินเสียทองเปล่าๆเวลานี้พวกเสื้อไอ้กปปสลูกน้องสุเทพโอ้โหกันนี้กระดา จากรัฐมนตรีแรงงานถ้าเที่ยวนี้ปรับครม.คงจะได้ไปนั่งกระทรวงต่างประเทศ ตามสบายครับ เต่าเต่าตามสบายคลานไปเลยไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่กระทรวงนะฮะไม่ไม่ใช่ไล่ไปอยู่กระทรวงต่างประเทศตามสบายคุณเต่านะครับมีวลีที่คุณเต่าเคยพูดไว้จำไม่ได้เลยเลยเมื่อกี้ขับรถมาโหเจอควายอยู่ฝูงนึงตัดหน้าพอมานั่งในห้องประชุมโอ้โห ที่นั่งในห้องประชุมนี่ควายทั้งนั้น แสดงหนีหนีจากการข้ามถนนมาอยู่ในห้องประชุมนี่คือหม่อมเต่าตอนที่นั่งอยู่ที่กระทรวงการคลัง มันเหยียดหยามดูถูกดูแคลนคนโอ้โห เฮ้ยมัน มันจิบมันไปกันใหญ่ละ ทุรนทุรายกันจากเรื่องนู้นอย่างนี้ ไอ้ปปชสอบกันแล้วสอบอีกนี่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 ไปสอบกันหน่อยด้วย ไม่ต้องมา นี่คุณศรีสุวรรณเลิกทวงถามเถอะไอ้คนที่จะมานั่ง อ่าก็ไอ้ปปชคนใหม่อ่ะ คุณสมบัติครบครบไม่ครบเขาก็ให้มันเป็นเพราะมันเป็นขี้ข้าที่จะมันรับใช้รองตีนรองบาปเอ้รองนี่แหละ ก็เรียกเป็นหมารองตีนจำได้ทั้งนั้นแหละครับ ที่น่าเศร้าใจกว่ากว่าตรงนั้นข่าวด่วนมาไวมากโอ้โหพี่น้องครับงบเป็นพันล้านสำหรับจ้าง การฟื้นฟู กิจการการบินไทยที่จริงผมไม่พูดแล้วแต่ต้องเป็นต้องบอกพี่น้องเงินเป็นพันล้านสำหรับ ทีมงานอย่างเดียวนะครับ ฝ่ายกฎหมาย โอ้โหวิ่งกันหูตูบจากโน่นจากนี่จากโอ้โห เอาเลย เห็นได้ข่าวพรรคพวกผมก็ <laughs> ไอ้สำนักงานของ ได้ข่าวนะ เทพไทยเสนพงศ์เขาว่างั้นก็ก็มีส่วนจะเข้าไป เข้าเข้าไปขอแจมด้วยว่าอย่างนั้นก็ให้โชคดีเงินเป็นพันล้านนะครับเป็นที่ปรึกษากฎหมายในด้านการฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยไม่เห็นดูดำดูดีประชาชนบ้างใช่เหรออุ้มไม่ไหวก็อย่าอุ้มเหมือนพระพยอมว่าเห็นไหมครับถ้าดูแล้วไปไม่รอดก็ต้องทิ้งกลางคัน ต้องปล่อยไปเถอะ อย่าอย่างนั้นเลยพวกคุณมันเหลือเขตเหลือขอกันมันเต็มที่แล้วนะครับ ผมเห็นสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็ผมจะว่าสมน้ำหน้า ไอ้พวกนั้นก็ไม่ได้เขาก็ประชาชนคนไทยคนหนึ่งมันเขาไม่ได้มีส่วนผิด แต่หลงปิดไปชั่วคู่ชั่วขณะก็ต้องให้อภัยกันไปเพราะบางทีคนที่หายใจ ทางผิวหนังนี่มันก็เหลือขอจริงๆครับพี่น้องที่เคารพครับแล้วก็ไอ้เทพมันหายไปไหนอยากจะรู้ใครบอกเบาะแสหน่อยจะให้รางวัลนำจับ จริงไปอยู่กับเมียคนไหนไปอยู่บ้านหลังไหน ถามจริงๆมาเงียบ เห็นไอ้ข่าวทะเลาะเบาะแว้งกับกับลุงป้อม ทะเลาะเบาะแว้งกับคนนู้นคนนี้เลยไม่นำพาแล้วก็ประชาชนที่เขากราบไหว้คุณกราบตีนคุณอยู่นั่นน่ะเขาเดือดร้อน และนำพาเดือดร้อนกันไปหมดมึงอยู่ตรงไหนวะ ไปหลบอยู่ใต้กระโปรงใครมาเนี่ย ขอบคุณครับ
บทเพลงครับปีพศสอง